แม่คะ แม่ทานยาก่อนสิคะ ทานสิคะทานเลย แม่คะ
นี่พาว พาวเอาซองกันชื้นให้แม่พี่กินทำไมอ่ะ
แล้วพาวจะรู้ได้ยังไงคะว่ามันกินไม่ได้ ก็พี่กับหมอไม่ได้บอกพาวนี่คะว่ามันกินไม่ได้ พี่พาวก็เห็นอยู่อะว่ามันอยู่ในกระปุกยาแล้วพาวจะไปรู้ได้ยังไงคะ
แล้วพาวไม่เห็นเหรอมันเขียนอยู่ข้างซองว่าซองกันชื้นตัวตั้งใหญ่อะฮะ
นี่พี่มาขึ้นเสียงใส่พาวทำไมอะ แล้วเนี่ยพาวก็จะไปทำงานสายอยู่แล้วด้วยแล้วพาวก็ต้องมานั่งป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนยาให้แม่พี่ก่อนอะ แล้วนี่พาวก็ทำไปหมดแล้วอะแล้วพี่จะเอาอะไรอีกอะ อ้าว พี่บิ๊ก โทรศัพท์ที่พี่ให้พาวไปหา พาวเห็นมันตกที่ในรถอะค่ะ
โอ้ย ดีเลยพี่เนี่ยหาตั้งนาน ในนั้นน่ะข้อมูลเยอะแยะไปหมดเลยนะ
อ๋ออืม
เอ้าเดี๋ยวสิไหนอะโทรศัพท์พี่อะ
โทรศัพท์อะไรนะคะ ก็อยู่ในรถไงคะพาวไม่ได้หยิบมาให้ด้วยหรอกนะคะ
เอ้าแล้วทำไมพาวไม่หยิบมาให้พี่อะ
ก็พี่ไม่ได้บอกนี่คะว่าให้พาวหยิบมาด้วยพี่แค่บอกให้พาวไปหาโทรศัพท์ให้พี่และพาวก็หาแล้ว พาวขอตัวไปนอนนะคะพาวเหนื่อย
นี่แม่ครับ ผมว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างกับพาวแล้วล่ะครับ
บิ๊ก แม่ว่าที่พาวเขาเป็นแบบเนี้ย มันไม่ได้เป็นเพราะคนอื่นคนไกลหรอกนะลูก แต่มันเป็นเพราะลูกต่างหาก พราวเขาก็เลยต้องเป็นแบบเนี้ย
คืออะไรครับแม่ เพราะผมงั้นเหรอ
พี่บิ๊กทำไมขยะเต็มโต๊ะแบบนี้ เก็บขยะด้วยสิคะ พี่บิ๊ก นี่พาวบอกให้พี่เอาผลไม้มาแช่ตู้เย็น แล้วพี่ละแช่เลยทั้งกล่องเลยเนี่ยนะ
เอ้า ก็พาวก็พาวบอกให้พี่แช่ทั้งหมดพี่ก็แช่ทั้งหมดไงพาวไม่ได้บอกให้พี่เอาออกจากกล่องนี่
นี่พี่ก็ควรรู้อยู่แล้วไหมอะว่าต้องเอาออกจากกล่องก่อนแล้วค่อยแช่ไม่ใช่แช่ไปเลยทั้งกล่องอะ
ก็บอกไปแล้วไงว่าไม่รู้อ่ะไม่รู้ไงพาว
โอ๊ย พาวไม่อยากเถียงกับพี่แล้ว พี่บิ๊ก พี่บิ๊กซื้อผ้าอนามัยให้พาวหน่อยสิ
อะไรอะพาว แล้วเมื่อกี้ออกไปซื้อของทำไมไม่ซื้อเข้ามาด้วย จะมาใช้พี่ทำไม
พาวไม่รู้ว่ามันจะหมดนี่พาวปวดท้องมากด้วยอ่ะ
พี่ไม่ไปหรอก
พี่
พลาวฉันมาแล้วนะ
ไม่
นี่ฉันซื้อของมาเต็มเลยนะที่เรามีนัดกันว่าเราจะไปเที่ยวกันไง
ขอบใจแกมากนะแต่ฉันปวดท้องเมนมากเลยว่ะแก
อ้าวแกเมนมาเหรอ
อืม
เอ้ยงั้นไม่เป็นไรแกพักผ่อนเถอะเดี๋ยวไว้เราค่อยไปด้วยกันรอบหน้าก็ได้ ว่าแต่ นี่แกหน้าซีดมากเลยอ่ะแกมีถุงน้ำร้อนหรือยังแล้วแกได้กินยาหรือเปล่าเนี่ย
ยังเลยว่ะแก
พาวพี่ขึ้นไปนอนก่อนนะ
พี่บิ๊กคะ ก่อนจะขึ้นไปนะเก็บขยะบนโต๊ะให้หมดเลยถังขยะก็อยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง
ก็พาวไม่ได้บอกให้พี่เก็บตั้งแต่แรกพี่ก็ไม่เก็บหรอก อยากเก็บก็เก็บเองดิ
เฮ้ย
พลาว นั่งก่อนดีกว่า
ขอบใจมากนะแก พี่บิ๊ก นี่คือสภาพห้องที่พาวบอกให้พี่บิ๊กทำความสะอาดห้องน้ำเหรอคะ
พาว พาวบอกให้พี่ขัดส้วมพี่ก็ขัดส้วมแล้วได้ไงพาวไม่ได้บอกให้พี่ขัดพื้นขัดซอกขัดอะไรซะหน่อยพาวพูดไม่ครบเองอย่ามาโทษพี่ดิ
พี่บิ๊ก งั้นพี่บิ๊กก็ช่วยเก็บขยะบนพื้นนี้ลงถังขยะด้วยนะคะ
เก็บอยู่นี่ไง
บิ๊ก แม่เห็นหมดทุกอย่างเลยนะลูก ที่ลูกทำอะไรกับพาวเขาไว้อะ แม่ถามแกจริงๆนะ แกทำงานบ้านไม่ได้จริงๆเหรอบิ๊ก
แม่ครับ ผมมีพราวอยู่แล้วอ่ะเรื่องพวกนั้นผมไม่จำเป็นต้องทำเลยด้วยซ้ำอ่ะ
แล้วทำไมอะลูก ทำไมต้องให้พาวเขาทำคนเดียวด้วย ในเมื่อก่อนหน้านี้ ก่อนที่ลูกยังไม่แต่งงานอะ ลูกก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะลูกที่เก่งเรื่องงานบ้านงานช่องอะ แต่ทำไมหลังจากที่แต่งงานกับพาวไปแล้วน่ะแกไม่เคยช่วยเหลืออะไรพาวเลย เฮ้ย แม่ละอายหนูพาวเขาจริงๆ ที่มีลูกนิสัยแบบนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เกิด อะไรขึ้นคะ พี่บิ๊ก
พอดีว่าพี่กินข้าวเสร็จแล้วกำลังจะเอาจานไปล้างให้พาวอ่ะแต่ว่าเหมือนพี่จะวูบเลยอะพาวน่าจะนอนน้อยแน่ๆเลยอะ
ไม่เป็นไรนะคะ อืมเอางี้นะคะเดี๋ยวพี่บิ๊กขึ้นไปพักก่อนนะเดี๋ยวพาพาไป
ไม่เป็นไรหรอกพาว พี่ยังพอเดินไหวอยู่ยังไงพี่ฝากพาวเอาจานไปเก็บหน่อยนะ
แน่นะคะ
โอ้ย โอ้ยสบายจังโว้ย
บิ๊ก ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูกหึทำไมยังทำจานหล่นอยู่อีก
นี่แม่ครับ เพื่อนที่ทำงานผมสอนไว้นะครับว่าถ้าไม่อยากโดนพาวใช้เนี่ยให้แกล้งป่วยครับ ทีนี้ผมก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วพาวเขาก็ไม่โกรธผมด้วย
โอ้โหไอ้บิ๊กเลิกทำนิสัยแบบนี้เลยนะลูกตายแล้วทำไมลูกชายแม่นิสัยแบบนี้ฮะไม่ดีเลยอะ
อะไรอะแม่ นอนดีกว่า
บิ๊กลูก แม่เคยบอกเคยสอนลูกกี่ครั้งแล้วให้รู้จักช่วยเหลืองานบ้านงานช่องพาวเขาบ้างไม่ใช่ปล่อยให้เขาเหนื่อยเขาทำคนเดียวแบบนี้นะลูก
นี่พาวคิดมาตลอดเลยนะคะ ว่าที่ผ่านมาพี่บิ๊กแค่เหนื่อยแค่ขี้เกียจทำงานบ้านอะ แต่เนี้ยจริงๆแล้วอะพี่บิ๊กไม่เคยมองว่าพาวเป็นภรรยาของพี่เลยด้วยซ้ำอะ ถ้าพี่ยังมองว่าพาวเป็นแบบนี้อยู่อะ เราคงไปต่อไม่ได้แล้วค่ะ
พาวพาวเดี๋ยวสิพาว ก็พี่คิดว่างานบ้านพวกนี้มันเหมาะกับผู้หญิงมากกว่า มันไม่ใช่หน้าที่ของผู้ชายหรอกพาว
บิ๊ก ฟังแม่นะลูก คนเราอ่ะมันตากฝนได้นะ แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทนแบบนั้นตลอด เพราะงั้นน่ะ คู่ครองที่ดีก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะลูก ไม่ใช่ปล่อยให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ต้องมาเหนื่อยคนเดียวแบบนี้
ปล่อยค่ะ
พาวพาวพาว พาวพาวพาวเดี๋ยวสิพาว คือพาวฟังพี่ก่อนนะคือพาวใจเย็นๆนะพาวอย่าใช้แต่อารมณ์สิพาว
เรื่องมันทั้งหมดแบบเนี้ย พี่ยังคิดว่าพาวใช้แต่อารมณ์อีกเหรอคะ
เออ พาวคือ ที่ผ่านมาพี่ขอโทษนะที่ คือพี่แกล้งทำเป็นไม่รู้อะไรสักอย่างพี่ พี่ปล่อยให้พาวดูแลแม่พี่อยู่คนเดียวทั้งที่เขาคือแม่ของพี่อ่ะ พี่ พี่ไม่ใส่ใจพาวพี่ไม่ดูแลพาวพี่ทำอะไรได้ไม่ดีพอเลยพี่เป็นสามีที่ไม่ดีพี่พี่พี่ขอโทษนะพาว พาวให้อภัยพี่เถอะนะ นะ
นี่พี่ยังรักพาวอยู่จริงใช่ไหมคะ
พาวทำไมถามแบบนั้นล่ะ รักสิ พี่ยังรักพาวอยู่เสมอนะ
พาวก็รักพี่อยู่ค่ะ
พี่ขอโทษนะพาว พี่สัญญาหลังจากนี้พี่จะไม่ทำตัวแบบนั้นอีกพี่จะปรับปรุงตัวพี่จะเป็นคนใหม่เพื่อพาวนะ พี่รักพาวนะ
ความรัก ถ้าต่างฝ่ายต่างเห็นแก่ตัว ความรักมันก็อาจจะไปไม่รอดก็ได้